เอาเข้าจริงถึงจะบอกว่าเป็น deck premium แต่ Royal Blaster หรือเรียกว่ารอยัลอันเฟดดีวะ <laughs> อันนี้นะครับมันก็ไม่ได้ต่างกับตอน Standard มากเท่าไหร่ เพราะว่าพอเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียมแล้วมันก็แค่จะว่าไงดี ส่วนใหญ่ก็ยังใช้ของคงวีอยู่ แต่ว่าก็เพิ่ม G Unit กับ ทาน่าเข้ามา <laughs> พูดกันตรงๆ มันก็เพิ่มอยู่แค่นั้นแหละที่เหลือแบบก็จะเป็นโครงที่ค่อน ค่อนข้าง fix ไม่ต่างกับตอนที่ผมจัด Standard เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะ เอาทำแยกเอาไว้เผื่อใครหาแค่พรีเมียม <laughs> อะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องไปดูปนกับ Standard นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ deck นี้ก็ไม่ได้ต่างจากตอนที่ผมจัดเมื่อตอน บี ที ศูนย์ หนึ่ง สักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ มันก็ จริงๆ มันเพิ่มของใหม่มาแค่สองตัวเองมั้ง เพราะว่า deck มันเอ้ยสามตัวสิ แต่ว่า deck มันก็ค่อนข้างโอเค ของมันแล้วนะครับ แล้วก็จริง แล้วก็พออัปเดตของเพิ่มขึ้นมามันก็ เก่งขึ้นเยอะนะ เอาเข้าจริงคือประสิทธิภาพในการเล่นช่วงต้นเกมมันเก่งขึ้นมาก นะครับ แน่นอนว่า deck เอ่อรอยัลรอยัลบัตเตอร์เรียกว่า deck บัตเตอร์เบดเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่า center ทุกอย่างใน deck นี้ที่ผมจัดคืออยู่ที่ตัวบัตเตอร์เบดนั่นแหละ นะครับ เพราะงั้นก็จะใส่บัตเตอร์เบดสี่ทีนี้จะมีตัว support มาใส่ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ยังคงใช้วิงกันเหมือนเดิม เพราะว่าผมค่อนข้างชอบนะคอม combo ระหว่างบัตเตอร์เบดกับวิงกัน วิงกันมันบอกว่าใน turn คุณถ้ามีบัตเบดอยู่ในคอลัมน์เดียวกันอย่างนี้ ยืนต่อยืนต่อตูดกันอย่างนี้ บัตเตอร์เบดจะพลังบวก ห้าพันทันที เป็น text continue ด้วย เพราะงั้นบัตเตอร์เบดตีตัวเปล่าๆเลยก็ตีหมื่นห้า ซึ่งผมชอบมาก พอมันต่อกันนี้มันรับปุ๊บมันก็จะตี สองหมื่นสามพัน ซึ่งถือว่าแรงนะครับ เราพอบวกกับ force เข้าไป ที่เราจะได้มาตอน ride เดี๋ยวหยิบเอา force ก่อน อึ๊บ เชี่ยหยิบผิดกอง อันนี้มี force ยัดเข้ามาเพิ่มอีกใบหนึ่งอย่างนี้ อ่ะบัตแถวบัตเบดแค่นี้ตีสามหมื่นสาม สามหมื่นสามนี่คือเป็นตัวเลขที่ปาฮิวใบเดียวยังเอาไม่อยู่นะครับ ต้องปาเพิ่มอีก ถือว่าเป็นอะไรที่ตีหนักมาก ผมก็เลยค่อนข้างชอบ combo นี้ แต่ทีนี้มันจะมีตัวเสริม combo ขึ้นมา ซึ่งใน Standard ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วล่ะเนาะ เพราะว่า อย่างที่บอกคือ deck นี้ก็ไม่ได้จัดต่างกับ Standard เท่าไหร่ ก็จะเป็นอันเฟดโมนาดตัวนี้ บอกว่าบัฟเบด บัฟเบดทุก อ่ะใหม่ดิ บัฟเบดของคุณทั้งหมดบนช่อง rear guard และ guard circle พลังบวกหมื่น shield บวกห้าพันเป็น text continue ไม่ได้ทำงานแค่ใน turn ของเราเท่านั้นทำงานทั้ง turn เราและฝ่ายตรงข้ามตราบใดที่ยืนหัวโดเป็นโมนาดอย่างนี้ พลังจะเป็นเท่าไหร่ สมมุติไม่ต่อ force ก็สามหมื่นสามต่อ force เข้าไปอีกลูกหนึ่งก็สี่หมื่นสามแค่นี้ครับแม่งตีโคตรแรงเลย นั่นแหละผมก็เลยชอบแต่ทีนี้เอ่อโมนาดอันเฟผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งเผื่อมีใครถามนะครับ ถ้าเกิดคุณ stride ทับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เทคหายพลังบวกหมื่นที่บัฟเบตจะได้จาก van หายนะครับ เข้าใจตรงกันตรงนี้ เพราะพอ stride ทับมาไอเทคที่อยู่ตรงนี้หาย เพราะมันไม่ใช่เทคบอกว่าเมื่อ stride ทับ แค่นั้นเอง แต่คือถ้าเกิดคุณจะ stride เอาสาม drive คุณคุณก็ไม่ต้องเสียดายพลังหมื่นหนึ่งก็ได้อะไรเอาจริงๆ มันเป็น มันเป็นจะว่าไงดีเป็นสิ่งที่ใช้ในตอนที่เราไม่ได้ stride มากกว่า เพราะว่าใน deck นี้มันเล่นได้ทั้งสองทาง คือคุณจะ stride ก็ได้ คุณจะไม่ stride ก็ได้แล้วแต่ เพราะงั้นตัวเลือกในการเล่นมันจะเพิ่มขึ้นมาก มันจะไม่เหมือนกับตอน standard ที่แบบก็วิ่งชนอย่างเดียวไม่มีอะไร นะครับ แล้วอีกอย่างอีกประการหนึ่งในพรีเมียมเนี่ยจุดที่จุดที่มันจะแข็งกว่า standard ก็คือเราจะมีทาน่าซึ่งตอนนี้ปลดแล้วใส่ได้สี่ใบเต็มที่ ผมก็อัดแม่งเลยเต็มที่สี่ใบ เทคบอกว่าเมื่อลง rear ถ้า van เป็นเกรดสามชื่ออันเฟดและ stand อยู่ search หาอันเฟดจากกองหนึ่งใบ ride ลงมาในสภาพ stand และสับกอง อยู่ในน้ำพลังบวกห้าพันจนจบ turn ก็คือหาอันเฟดอีกตัวมา ride ซึ่งคุณจะหาเป็นโมนาดอีกสักใบหนึ่งมา ride ก็ได้ หรือคุณจะหาเป็นคิงอันเฟดมาใส่มา ride ทับอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้ force เพิ่ม ซึ่ง force แล้วแต่ว่าคุณจะยัดใคร คุณจะยัดให้ทาน่าก็ได้ คุณจะยัดให้บาร์เบดก็ได้ เอามาสักทางหนึ่ง นะครับเพราะงั้นก็เลยใส่สี่แล้วผมก็จะใส่คิงอันเฟดสี่ด้วย เพราะคิงอันเฟดนี่ เทคคือ counter blast หนึ่งหาบาร์เบดจากกองหนึ่งใบ call ลง rear พลังบวกห้าพันแล้วสับกอง เอาไว้หาบาร์เบดเวลาบาร์เบดไม่ขึ้นมือ <laughs> แค่นั้นเอง อีกเทคถ้าใน turn ของเรามี rear guard rear guard บัตเตอร์เบดอยู่ยูนี้จะบวกหมื่นเป็น text continue ใน turn ของเรา ก็เป็นตัวตีหนัก แค่นั้นเองเมื่อเทียบกับโมนาดคือไอเนี่ยจะใช้ง่ายกว่า แต่ว่าโมนาดมันจะยืน buff บัตเตอร์เบดได้มากได้ดีกว่า แล้วก็อีกเทคหนึ่งของโมนาดคือเมื่อลง van blast หนึ่ง soul หนึ่งเก็บบาร์เบดจาก drop หนึ่งใบขึ้นมือ จนจบ turn โมนาบวกหมื่นห้าถ้า ถ้าใน soul มีอันเฟดอีกใบหนึ่งอยู่นี้บวกคีด้วย เป็นอันเฟดเวอร์ชันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองเป็นคิงอันเฟดก็ได้ หรือใครจะใส่อันเฟด early มาก็ได้แล้วแต่ นะครับ แต่อันนี้ผมเลือกใส่เป็นคิงอันเฟดกับอันเฟดโมนาดเพราะว่า เอ่ออันเฟด early มัน ถ้าเกิดในจังหวะที่ ไม่สามารถ stride ได้เนี่ยอันเฟด early แม่งกระจอกไปเลย คือถ้าเกิดเรา stride ไม่ได้ แต่เรายืนเป็นโมนาดบาร์เบดเราจะบวกหมื่น หรือถ้าเกิดเป็นคิงอันเฟดอย่างน้อยคิงอันเฟดแม่งก็ตีแรงกับ search บาร์เบดได้ มันยังพอมีทางเล่นอะไรเพิ่มขึ้นแต่อันเฟด early คือพอ ride จบ call บาร์เบดลงมาจั่วหนึ่งบาร์เบดบวกหมื่นแล้วก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรเลย เวลาตีก็ตีตัวเปล่าๆถ้าเกิดไม่มี force อะไรอย่างงี้ผมว่ามันเล่นยากไปนิดนึงสำหรับในตอนนี้ผมก็เลยใส่เป็นคิงอันเฟดมานะครับสี่ใบ เดี๋ยวเรียงให้สวยๆก่อน พูดเพลินไปหน่อย นะครับ จริงๆ เปลี่ยนวิธีพูดเป็นแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกสะดวกขึ้นนะเนี่ย เอาจริงๆ โอเค support บัตเบดมีตัวหนึ่งก็คือหมาชมพู ซึ่งใส่ได้เฉพาะพรีเมียมเท่านั้นนะครับฟอรัมพาราดินโฟกัน เมื่อจบ battle ที่บัตเบดของคุณตี คุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง stand บัตเบดหนึ่งใบนำนำฟอรัมพาราดินฟอร์กันกลับกองแล้วสับกอง ก็ทำให้บาสเบดตีเพิ่มรอบได้ นั่นแหละ งัดงัดบาสเบดขึ้นมาตีดื้อๆเลย ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมไป สมมุติยืนกัน formation อย่างนี้เลย Blast Blade บวก หมื่นห้าพัน จาก text วิงกันกับ text อันเฟดโมนาดเนี่ย Blast Blade ตีรอบนึงอ่ะใช้ text ของโฟกัน stand Blast Blade ขึ้นมาตีอีกรอบนึงคุณก็ดูแล้วกันว่ามันตีเท่าไหร่ตีสามสามสี่สามอะไรเงี้ยยัดฟอสไปสักลูกนึง แค่นี้ก็เก่งแล้ว <laughs> เอาจริงๆแค่นี้ก็เก่งแล้ว แล้วอย่าลืมว่าเราปั๊ม force ได้จาก text ของทาน่าด้วยนะครับ นั่นแหละมันก็เลยทำผมถึงได้บอกว่า deck นี้จัดมาเพื่อ Blast Blade มากกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จัดมาเพื่อเอ่ออันเฟดหรอก นะครับเดี๋ยวผมหาตัวเริ่มก่อน ตัวเริ่มจะใช้เป็นเอลรอมเหมือนเคยนะครับเพราะว่า ถ้า van เป็นอันเฟด counter blast หนึ่งยัด soul search หาเกตสองที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากกองหนึ่งใบ call ลง rear ที่ว่างก็สับกองสองหรือต่ำกว่าผมผมพูดตกไปนิดนึงเกตสองหรือต่ำกว่า search หาทาน่าลงมา พอทาน่าลงมา superior ride van ปั๊ม force เพิ่มได้หาวิงกันมาเอามาต่อ Blast Blade ได้หาฟอหาฟอร์กันมาเอามางัด Blast Blade ได้ ทำอะไรได้เยอะมากเลยใส่มานะครับก็ยังคงใช้ใบเดิมอยู่เพราะว่าไหนๆก็ใช้อันเฟดละถ้าเป็นบรรดาตัวเริ่มของอันเฟดไอ้นี่ก็เก่งสุดแล้ว <laughs> นะครับ เอ่อผมอาจจะพูดถึง G Unit น้อยหน่อยนะครับเพราะอันนี้มันจะต่างกับนุบาธมาที่นุบาธมาเป็น stride แบบจัดๆเลย deck นี้แบบจะ stride ก็ได้จะเล่น ปกติก็ได้เพราะของ support มันค่อนข้างดีทีเดียว ไม่เหมือนไม่เหมือนนุบาธมาวี <laughs> ของ support แม่งไปคนละทาง นะครับ เพราะงั้น G Unit เดี๋ยวผมไปพูดถึงทีหลังละกันอันนี้จะเป็นตัวที่เสริมเข้ามาเพื่อเร่งเกมในช่วงต้นได้อีกก็จะเป็นเบดิเวียเดี๋ยวเอาไอ้ฟูอาร์ออกไปก่อนเทคแม่งอ่านยากไป เบดิเวียนะครับเมื่อลงสนามจากมือ call K จากมือหนึ่งใบลง rear ได้ถ้า call โจหนึ่ง call ใบนี้ K ตัวที่ไม่ฟอยล์มาก่อน ส่วน K บอกว่าเมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งหาเบดิเวียจากกองหนึ่งใบ call ลง rear และสับกอง นะครับ ฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวที่ปูบอร์ดได้เร็วมากสมมติในมือคุณป๊อกจะจัดเลยมี K กับเบดิเวียแล้วคุณมีบัตเตอร์เบดอยู่ในมืออย่างนี้ป๊อกอันนี้คือป๊อกจัดๆเลย ride เป็นบัตเบด ลงเบดิเวียใช้ text ของเบดิเวีย call K ลงจากมือ K ลงจากมือปุ๊บ counter blast หนึ่งหาเบดิเวียใบลงมาแล้วอย่าลืมว่าตัวเริ่มเรามีใบนี้เรามีเอลรอนอยู่เท่ากับว่าเราจะมี rear สี่ใบแล้ว Blast Blade อยู่ๆก็ตีบวกคีไปเลย ผมถึงได้บอกว่าถ้ามือป๊อกอ่ะ คุณจะได้เห็น Blast Blade Blast Blade บวกคีแบบไม่ต้องเสียมือเยอะมากๆนั่นเองผมก็เลยใส่คู่นี้มาแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นถ้าเกิดสองคนนี้ต่อ boost กันมันเวลามัน boost พลังให้กันมันจะบวกตัวละ สามพัน ก็ไปบวก หกพัน อะไรก็ตีสองสี่ ต่อฟอแบกฟอร์ลูกหนึ่งก็ สามสี่แค่นี้โคตรเก่งเลย <laughs> นะครับใช้งานง่ายด้วยเมื่อถูก boost ด้วย K ส่วนใบนี้บอกเมื่อ boost ให้เบดิเวียมันก็จะเล่นด้วยกันนะครับก็เอาไว้ใช้เร่งเกมช่วงต้นได้ ก็เลยใส่มาสองตัวนี้มันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีกว่าอากาเนะ นิดนึง ก็เลยใส่มาสำหรับคู่นี้นะครับ เออส่วนลูเชียสนี่จริงๆคือสองใบนี้ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรก็เลยใส่ลูเชียสมาลูเชียสบอกว่าถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าลงสนาม สามหรือสูงกว่า สามารถนำ unit นี้เข้า soul จั่วหนึ่ง call มือหนึ่งใบลง rear ซึ่ง skill นี้มันทำให้เรา มันนับรวมถึง stride ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่ม soul จริงๆไอ้เพิ่ม soul ไม่ใช่ปัญหาไอ้ที่อยากได้คือมันคือการเปลี่ยนตัวเล่นนั่นเองเพราะว่าเปลี่ยนจากตัวมันเป็นจั่ว ดูว่าเจออะไรแล้วเอาการ์ดหนึ่งใบในมือ call ลง rear นั่นเอง ค่อนข้างโอเคผมแค่นึกไม่ออกจะใส่อะไรด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกออกว่าจะใส่อะไรแทนสองตัวนี้ก็ใส่แทนนะครับ <laughs> อันนี้ผมนึกไม่ออกจริงก็เลยเออใส่ใส่นี่มันเล่นไว้ก่อนละกันมันก็ พอถูๆไถ่ๆไปได้ไม่ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ไม่งั้นคุณอาจจะแบบถ้าเกิดคุณมีไอ้ถอด soul สองโจหนึ่งอาจจะใส่นั่นมาก็ได้ นะครับพลัง ห้าพัน มันถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ใน ที ดี แซงการ์ดมั้งนานแล้ว แล้วก็ทิ้ง stride สามนะครับเผื่อไว้เพราะว่า deck นี้คือจะมีการ stride มาเพิ่มด้วยเพื่อเพิ่มแรงบุกของเกมไปอีกแต่ว่า ต่อต่อให้ stride ไม่ได้มันก็บุกปกติได้ค่อนข้างโอเคแล้วแต่ stride นี่ก็จะเป็นตัวเลือกในการเล่นเพิ่มขึ้นอีกนะครับในการที่จะ มันทำให้เรามีท่าปิดเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละถ้าพูดกันตรงๆนะครับส่วน trigger ไหนๆก็พูดถึงฟอร์กันละก็จะโชว์ trigger ให้ดูก่อนละกันก็จะเป็นแปดขี้สี่ดอเหมือนเคย นะครับ ใส่เดหมื่นมาอย่างเดียว แค่นี้ อันนี้ heal นี่คือใส่เป็น heal สองหมื่นมาเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ G guard เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครใช้ G guard บ่อยๆคุณอาจจะใส่เป็น อ่า G guard รอยันที่มันหงาย dam ได้อันนั้นก็ได้เหมือนกันใส่มาแทนก็ได้ผมอยากได้แบบ trigger พลังหมื่นเยอะๆนั่นแหละเพราะว่า deck นี้มันก็จะไดได้เยอะด้วยตัว G Unit ที่ใช้หลักๆอยู่สองตัวนะครับเป็นแกนสล็อต กับ ซูเปอร์อันเฟด แกนสล็อตบอกว่าเมื่อตีถ้าหาชื่ออันเฟดหรือบัตเตอร์ สามารถได้ ในชื่อการ์ดหงาย dam หนึ่ง จนจบ battle unit นี้บวก drive ถ้า G zone มีการ์ดหงายหน้าบวกคี ก็ถ้าเกิดคุณปา G guard ไปรอบนึงไอ้นี่ก็ตีหงาย dam หงาย dam สี่ drive สองคีโคตรเก่งเลย นะครับอีก skill ใน turn คุณ G zone ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ใน G zone rear guard ที่ชื่อบัตเบดทั้งหมด rear guard ที่มีคำว่าบัตเบดทั้งหมดของคุณจะได้เทคต้านทานก็คือจะไม่โดน skill ยิงไม่โดนล็อก ไม่โดน bind blah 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 อะไรก็ตามที่เล็งเป้าจะไม่โดนนะครับขี้เกียจอธิบายเรื่อง resist มันมันนานมาแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจอธิบายข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ซูเปอร์อันเฟดนะครับ G เบรก สอง ใช้งานใน main phase counter blast หนึ่งหงายตัวเองใน G zone ทิ้งมือหนึ่งใบถ้า heart คุณชื่ออันเฟดหรือบัตเตอร์ชี้ rear guard หนึ่งใบของคุณที่มีคำว่าบัตเตอร์เบด ใบ rear guard ใบนั้นจะพลังบวก สามพัน และจะได้ text continue ใน battle แรกของ unit นี้ใน turn ใน turn นี้ unit นี้จะมี twin drive ว่าง่ายๆเสกให้บัตเบดปุ๊บบัตเบดตีมีสองมีสอง drive ก่อนพอถ้าเกิดสมมุติคุณ stand ด้วย text ของฟอร์กัน ขึ้นมาอย่างนี้บัตเบดตีทีไม่มี drive นะครับ แต่ว่า Blast Blade ไม่ได้จำเป็นต้องตี wave แรกเสมอไป คุณจะตีหลังอันเฟดตีก็ได้ อันนี้ก็เลยใส่มาเพราะว่ามันได้เพิ่ม drive คุณจะเห็นได้ว่าตัวเพิ่ม drive มีอยู่สองตัว ไอ้นี่ไอ้นี่ห้า drive เพราะรวม Blast Blade ด้วย ไอ้นี่ตีสี่ drive โดยธรรมชาติของมันนะครับ ที่เหลืออยากใส่อะไรก็ใส่เลย G guard เอ่อ G zone G guard อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมใส่ Twin Sword มา เซน Twin Sword นะครับเพื่อเอาไว้เพิ่มรอบตีเฉยๆแต่ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ใช้ ก็ไม่ได้ใช้ ผมรู้สึกว่าไอเนี่ยมันจะเก่งเวลามันอยู่ใน deck อันไมล์ซะมากกว่า กำลังว่าจะลองจัดอยู่แต่ไม่รู้จะ work ไหม ก็เลยใส่ติดมาก่อนเผื่อได้ใช้นะครับ เมื่อ unit นี้ตี van และได้รับ boost จ่าย counter blast หนึ่งหงาย G zone หนึ่งใบ search เกรดสองจากกองไม่เกินสองใบ call ลง rear และสับกอง อีก text เป็น auto เหมือนกัน เมื่อ rear ของคุณ ลงสนามจากกอง unit นั้นจะพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าจนจบ turn ถ้า G zone หงายสองก็บวกไปหมื่นนั่นแหละก็อาจจะเป็นตัวที่ดีในกรณีที่ไม่ได้จะใช้ซูเปอร์อันเฟดปิด แต่ใช้อันนี้ปิดแทนเพราะจะเอารอบเพิ่ม เพราะโดดลงมาก็ บวกพลังตาม G zone นั่นแหละถ้าเกิดปา G guard ไว้เยอะๆไอ้นี่ก็เป็นตัวที่บุกได้น่ากลัวกว่าซูเปอร์อันเฟดนะครับส่วน G guard อยากใส่อะไรก็ใส่แล้วกัน นะฮะไม่ไม่มีอะไรจะแนะนำเป็นพิเศษ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่แค่นี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ แค่นี้เลยนะครับ สั้นไปหน่อยเพราะว่า option ของ ในเรื่องของ G Zone สำหรับ Deck Unfed ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เพราะว่า G Zone หลาย ๆ ใบของ Royal มันจะผูกกับ Keyword Brave ซึ่งไม่ได้รับการ support แล้ว ส่วนตัวเล่นของ Unfed มันหลัก ๆ มันก็จะมีอยู่แค่สองตัวนี้ที่แบบเก่งจริง ๆ พึ่งพาได้จริง ๆ จริง ๆ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว search จำชื่อไม่ได้ Rigid Sword มั้งแต่ไอ้นั่นก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณกลัวเจอล็อก คุณก็จะมีตัวหนึ่งให้เลือกก็คือ Holy Squire Dragon อันนั้นก็เป็นตัวแก้ล็อก คุณอาจจะใส่มาแทน อ่า ไอ้นี่ก็ได้ หรือว่า G b ใส่แทน G b แปดก็ได้แล้วแต่ หรือว่าใส่แทน G Guard ที่ผมใส่มาเยอะเกินไปนี่ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เลยนะครับ ปรับได้เยอะ นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไป deck นี่โครงหลักจริง ๆ มันจริงๆ โครงหลักมันก็เยอะพอสมควรนะครับ ตัวที่คุณจะเปลี่ยนได้ก็จะมี เค บี ดี วี อะไร หรือถ้าเกิดคุณไม่ชอบวินกัน คุณอาจจะเปลี่ยนวินกันออกก็ได้ แต่ว่าตัวที่ไม่ควรจะเปลี่ยนจะเป็น เอ ห้า ตัวนี้ ไม่ดิ จริงๆ ไอ้ King Unfed นี่คุณจะเปลี่ยนเป็น Unfed Early ก็ได้ แล้วแต่ นะครับ แต่ไอ้พวกนี้ไม่ควรจะเปลี่ยนสักเท่าไหร่ เพราะว่าโมนาดอันเฟดมันรีไซเคิลของจากหลุมได้ คือมันหาบัฟเบดขึ้นมือได้แหละ มันเก่งตรงนี้ ส่วนทาน่าปั๊ม ปั๊ม force ทิ้ง stride ก็มีหน้าที่เพื่อทิ้ง stride ซึ่งเอาไว้เล่นกับพวก G Unit ทั้งหลายทั้งปวงที่เรามีนะครับ ตัวเริ่มก็ไว้หาของได้เก่งมาก ก็ประมาณนี้ นะครับ ลองเผื่อเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะครับ ลองดู deck มันเล่นค่อนข้างโอเคนะครับ สนุกดี balance เล่นแบบเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้รำเยอะ combo มันแบบ อาจจะไม่ว้าวสะใจขนาดนั้น แต่ผมรู้สึกว่ามันก็รับ รับสถานการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างได้ค่อนข้างโอเคนะครับ deck มันก็จะสมดุลหน่อยกลาง ๆ นะครับ รำไม่เยอะ <laughs> เล่นเล่นแล้วมีความสุขดี โอเคครับ สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ